Squeegee. Yeah, I know. I have you on my phone.
มี
Nineteen.
โอเค โอเค เพื่อนๆคะตะกี้เนี่ยนะคะ ใน shop ปูนะคะ เข้าไปซื้อของแล้วก็เข้าไปซื้อ license ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าปูมาต่างรัฐนะคะ เพื่อนๆ ปูก็เลยต้องซื้อใบ license ก็คือใบขออนุญาตตกปู แล้วก็ตกปลาหาหา mole crab หาจักจั่นทะเลนะคะ ปูต้องซื้อ license เขานะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราไม่ซื้อนี่เราไปจับปลาจับปูเขานี่ก็คือในรัฐของเขาเราผิดกฎหมายนะคะ ถึงเราจะอยู่ในอเมริกานะคะ แต่ว่ามันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราอยู่ต่างรัฐ ในรัฐของปูคือวอชิงตันนะคะ ปูก็ซื้อ license แต่ว่าถ้าเรามาตกในเขตของออริกอน เราก็ต้องซื้อ license ของรัฐออริกอนนะคะ เพื่อนๆ เราไปรัฐไหนเราก็ต้องซื้อ license ที่รัฐนั้นนะคะ เราไม่สามารถข้ามแดนไปเอออย่างปูอยู่วอชิงตัน แต่ปูก็ไม่สามารถไปตกปูตกปลาหาหอยรัฐอื่น ๆได้นะคะ คือเราต้องมีใบ license ในรัฐนั้นๆ เราถึงจะหาปูหาหอยได้นะคะ เพื่อนๆเอ่อสำหรับรัฐนี้นะคะ ที่ปูซื้อนะคะ ของปูซื้อเอ่อตกปูนะคะ แต่ปูไม่ได้ตกปลานะคะ ก็คือ license ของปูก็ประมาณ สิบเก้า เหรียญนะคะ เพื่อนๆ ส่วนของเคนใช้ตกปูและก็ตกปลา เคนเสียค่าใบ license นะคะ สามสิบสอง เหรียญนะคะ เพื่อนๆ ต่อคน เพราะว่าเขาจะมี limit ให้เรานะคะเขาจะถามว่าเราจะซื้อกี่วันนะคะ มันมีให้เราเลือก หนึ่ง วันกับ สาม วันนะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะซื้อกี่วัน แล้วเราจะอยู่ที่รัฐนี้กี่วันนะคะ เราก็จะซื้อตามระยะเวลาที่เราอยู่พักที่นี่แล้วเราต้องการที่จะไปตกปูตกปลาหาหอยนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เพื่อนๆ เขาจะบอกเราถ้าหนึ่งวันมันก็จะถูกกว่าสามวันนะคะ แต่สองวันนี้เขาไม่มีนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกหนึ่งวันกับสามวันเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูได้ใบ license มาเรียบร้อยแล้ว เราจะเดินทางไปหาจักจั่นทะเลกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปตกปูนะคะ ไปตามดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ไปหาจักจั่นทะเลด้วยกันนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไป นี่นะคะ เพื่อนๆปูมาถึงทะเลแล้วนะคะ อากาศวันนี้ค่อนข้างจะครึ้มนะคะ เมื่อวานนี้อากาศดีแต่ปูไม่ได้ออกมาหาปูหาหาจักจั่นทะเลนะคะ เนื่องจากว่าปูต้องทำซ่อมมอเตอร์โฮมกันนะคะ แต่วันนี้ที่ปูได้ออกมาก็คือมันค่อนข้างจะครึ้มนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนมันจะตกตอนช่วงเย็นนะคะ แล้วในขณะนี้ที่ปูกำลัง มาหาจักจั่นทะเลเนี่ยก็คือเป็นเวลาที่น้ำกำลังลงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปหาจักจั่นทะเลกันนะคะ และนี่นะคะเพื่อนๆ ก็คือ อุปกรณ์สำหรับ ไปหาจักจั่นทะเลกันนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือจะเป็นตะแกรงนะคะ เพื่อนๆตะแกรงที่ใช้ตัก จักจั่นทะเลนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ กระป๋องอะค่ะ กระเป๋งนะคะ กระเป๋งน้อยๆของปูนะคะ เอาไว้ใส่จักจั่นทะเลนะคะ เพื่อนๆ
<laughs>
Last time what I have belt
You probably had your clam belt.
Tell me water go down.
It's just starting to go down at eight thirty today. Go down on the water edge. Let me show you. Let me show you one time.
Water come now.
I scare water now. Oh, I no, just rock.
Look.
Oh yeah. Oh, come here, honey, water.
First scoop.
Yeah. First first one นะคะเพื่อนๆ first one นะคะ เคนตักได้นะคะ ปูก็กลัวน้ำน้ำนะคะ ตอนนี้มันหนาวค่ะ ปูก็เลยยังไม่อยากถูกน้ำนะคะ
Uh-oh.
นี่นะคะ เพื่อนๆในตะแกรงนะคะ นี่ค่ะจั๊กจั่นทะเลเชอโอเค โอ เค yeah
Oh, he has eggs.
yeah this is good. Oh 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 just minute, just minute. Oh no, just rock.
Look at that one.
Yeah, good.
Oh, <laughs> he is fresh.
Okay. Okay.
Let the babies go.
Yeah, boy, baby go. Okay.
Okay, so you just come up to the water.
Yeah, จะไม่เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ มันครึ้มฝนแล้วก็คลื่นมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ น้ำมันยังไม่ลงมากนะคะ ปูก็จะให้เคนตักให้ปูก่อนนะคะ เพราะว่าก่อนที่เคนเขาจะไปตกปลานะคะ Yeah yeah yeah
Oh, I saw one. Oh, there he goes. So now we let the water wash.
Yeah. Oh, very much. I see, I can see. ปูเจอตรงพื้นนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าคลื่นวันนี้มันแรงนะคะ โอ้ honey, water very
Okay, go, go, go.
เดี๋ยวปูขอหนีก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้คลื่นมันแรงมากเลยค่ะ โอเค
Hey, yeah.
ว้าว
Oh, go, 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 go.
Honey, get here. Okay. Get, get back. Oh my God, today.
We should have brought you knee high.
Yeah.
I have mine up there.
I know because they're very high. I can dig around here too, but now
No, there won't be any.
I know because they have to go now.
Go dig real quick.
No,
Not bad.
Small but not so so big. A shovel is good. I mean, shovel.
Yeah, I can work it. You gotta have boots. Oh, you're gonna get wet. Let me show you again.
Yeah, hard to do.
Yeah.
No.
Got one.
Really? Not same shovel. Shovel I can poop poop. I like shovel. This heavy for me. นี่นะคะเพื่อนๆ น้ำมันพัดเอา mole crab นะคะจักจั่นทะเลนะคะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ มันกำลังมีลูกตัวน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เปลือกของมันนะคะ จะอ่อนมันก็เลยตายง่ายนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ลูกมันเต็มไปหมดเลยนะคะกูซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะแม่มันตายแล้วแต่ลูกมันยังมีชีวิตอยู่ เป็นร้อยๆเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะปูจะลงไปหา mole crab ใหม่นะคะ เพราะว่าปูอ่ะใช้ที่ตักจักจั่นทะเลมันหนักนะคะ เพื่อนๆแล้วมันไม่ค่อยได้นะคะ ปูก็เลยไปซื้อ shovel นะคะ ก็คือพลั่วอันนี้มาใหม่นะคะ ที่วอลมาร์ทเดี๋ยวปูจะลงทะเลใหม่นะคะ เพื่อนๆแล้วก็ไปเริ่มหา mole crab อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่หลังปวดมากเลยค่ะ เพราะใช้ไอ้ที่ตัก ที่ตักไม่ดีนะคะ มันหนักต้องใช้ shovel ใช้พลั่วนี้นะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ปูกลับมาที่ motorhome แล้วนะคะ ปูได้จักจั่นมาไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆวันนี้ เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกนะคะ แล้วก็ลมแรงมากเลย ปูที่ปูจะไปหานะคะ ก็ อ่าตกปูไม่ได้ค่ะลมมันพัดกระชังปลิวหมดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พายุฝนมันเข้านะคะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ปูก็เลยได้แค่จักจั่นมาหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวปูจะเอามาทอดนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูตอนที่ปูแกะปีกแล้วก็ล้างจากทรายนะคะ ว่าปูได้มากได้น้อยขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะจักจั่นที่ปูได้มานะคะ เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็ได้มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวปูจะแกะกระดองเขาออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเอามาชุบแป้งทอดกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วปูได้กุ้งมาด้วยนะคะ กุ้งตัวน้อยค่ะ ปูตักได้ปูก็เลยเอามาเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวปูจะมาทอดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือจักจั่น ปูเอาคนอผงคนอใส่ไปนะคะ เดี๋ยวปูจะเอาแป้งนะคะโรยเข้าไปแล้วเดี๋ยวปูจะชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็มื้อเย็นวันนี้นะคะ ปูก็จะมีหมูนะคะ ทอดกรอบนะคะ แล้วก็ผลไม้ปูก็จะมีองุ่นนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เชอร์รี่ แล้วก็มะเขือเทศน้อยนะคะเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวปูจะทำการ ต้มจืดนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ทอด อ่ากับข้าวทอดของของปูนะที่ปูบอกเป็นจักจั่นทะเลนะคะ นี่ก็คือครัวปูนะคะเพื่อนๆ เราจะต้มจืดนะคะ ต้มจืดอ่าผักกาดขาวนะคะ ใส่หมูแล้วก็ใส่เต้าหู้นะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นเตาของเรานะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราปูกำลังต้มน้ำอยู่นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอ น้ำเดือดก่อนนะคะ นี่โอเค Oh I I not have from look like big spoon นะคะนี่ I never have big spoon now.
You can do it. Oh yeah, they have a kitchen store.
เพื่อนๆคะปูอ่ะ ไม่ได้เอาพวกทัพพีอะไรมานะคะ เอาแต่ตะหลิวมาอันเดียว
<laughs>
ปูก็เลยคิดหนักเลยว่าปูจะทำยังไง เดี๋ยวเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะทอดนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีต้มจืดนะคะ ปูจะต้มจืดในหม้อนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะทอดหมูในกระทะนี้ และนี่ก็คือหมูสับของปูนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาปูทำกับข้าวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Hi, Pooh. What you doing?
<laughs> I cooking.
Hmm. What are we having?
ซุป เพื่อนๆคะเดี๋ยวปูจะทำอ่าต้มจืดนะคะ ต้มจืดอ่าเต้าหู้ใส่ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็จะทอดปลานะคะเพื่อนๆ เออ ทอดหมูค่ะ ทอดหมูกับทอดจักจั่นทะเลนะคะ นี่คือครัวครัวปูนะคะเพื่อนๆ นี่คือคือเราต้มจืดนะคะ ใส่หมูไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าหน้าตามจะออกมาเป็นแบบไหน อันนี้ปูเพิ่งกลับจาก ไปหาจักจั่นทะเลแล้วก็ ตกปูนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ได้นะคะ ปูก็เลยกลับมาทำกับข้าวกินกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ลมแรงแล้วก็ฝน ฝนแรงมากเลยค่ะ ดีนะได้จักจั่นมาหน่อยนึง ปูก็เลยจะเอามาทอดนะคะ เพื่อนๆ ทอดจักจั่นแล้วก็ ส่วนปูก็คือปูคงไม่ได้ตกค่ะ วันนี้ก็คงไม่วันนี้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็คงไม่ได้ตก เพราะว่าพรุ่งนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝนตกนะคะ เพื่อนๆ พรุ่งนี้ปูจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้ง outlet ดีกว่านะคะ ฝนตก ส่วนอ่าตกปูเดี๋ยวปูจะดูอีกทีนึงวันเสาร์นะคะ ถ้าอากาศดีแล้วมันพอจะตกปูได้เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆไปตกปูนะคะ วันนี้ขอปูทำกับข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวพอปูทำกับข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวหน้าตากับข้าวของปูเป็นแบบไหนเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆกับข้าวบ้านปู วันนี้เราก็มีทอดหมูนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ทอดเต้าหู้ แล้วก็ต้มจืด แล้วก็จักจั่นทะเลนะคะ จักจั่นทอดนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆคะทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ กับข้าวบ้านปู นี่นะคะ เพื่อนๆกับข้าวบ้านปู ต้มจืดแล้วก็ จักจั่นทะเลทอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เห็นตัวปูนะคะ เพื่อนๆปูก็ไม่รู้จะเซ็ตกล้องแบบไหนนะคะ
Still hear the wind. Mm. Yummy.
ปูยังใส่หมวกอยู่เลยนะคะเพื่อนๆปูกินข้าวก่อนนะ เพราะว่า ปูลืมถอดหมวก ไม่ได้ลืมหรอกค่ะเพื่อนๆถ้าถอดแล้วมันก็ผมมันจะยุ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าปูไปหา จักจั่นทะเลมาลมมันแรงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปูขอวางกล้องก่อน ลมมันแรงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆกล้องปูก็ไม่รู้จะมันมองไม่ค่อยเห็นคน กินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
Too bad we don't have sweet chili. Mm.
We have all, but all not really good.
Mm.
วันที่จะจำไหม
Mm.
Not bad.
Yeah, good. Yummy. You eat one more ดิจักจั่น Yeah. เคนจะกินโมแท็บนะคะเพื่อนๆ โมคลับจักจั่นทะเลค่ะ ชุบกับซอสมะเขือเทศนะคะ Yummy อะ
Mm.